Station ของห้าง เราก็อยากไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะผมว่า สำหรับแบรนด์เราอ่ะคือการที่เรารู้ว่าเราไปอยู่ในที่ที่มีกลุ่มลูกค้าของเรา เยอะๆอยู่ตรงนั้นเนี่ย อาจจะดีกว่าแล้วไม่ ถ้าเขาชอบกาแฟแล้วเขาชอบแบรนด์เราอ่ะจริงๆอ่ะเดี๋ยวเขาก็เดินทางมาแล้วเขาอาจจะไปแถวนั้นอยู่แล้วเดี๋ยวเขาก็แวะมาอะไรเงี้ยครับคือการที่เข้าใจว่า
อืม
community ของคุณอยู่ที่ไหนแล้วหาที่ใกล้ๆเขาจริงๆอาจจะสำคัญกว่าที่ต้องแบบไปจ่ายแพงที่สุดอยู่ในที่ที่โดดเด่นที่สุดอะไรเงี้ยครับเพื่อให้ทุกๆคนได้เห็นอะไรเงี้ยครับ
อืม น่าสนใจมากครับกลยุทธ์นี้ก็ผมเชื่อ work มากแล้วเป็นเหตุผลที่ผมกิน Roots ไม่ ถ้าเจอทุกสาขาครับตรงไหนมี Roots ผมจะไปกินที่นั่นนะครับ
ขอบคุณครับ
ก็เลยแต่ผมสังเกตเห็นครับว่า Roots โฟกัสที่ community อย่างมาก ตอนแรกที่คุณเต้เริ่ม Roots ครับถึงวันนี้ ถ้าย้อนเวลากลับไปอ่ะภาพที่เป็นวันนี้เป็นอ่ะเป็นภาพที่ตอนนั้นเห็นป่ะตอนเริ่มแรก
อืม ผมว่า
ตอนนั้นตอนเริ่ม Roots คือเริ่มเพราะว่าเป็น passion หรือว่าเริ่มเป็นเพราะว่าคิดว่ามันคือธุรกิจแล้วอยากที่ทำให้มันเป็นถึงภาพในวันนี้
ถ้าตั้งแต่ภาพแรกสุดเลยเนี่ยคือแบบ passion ล้วนๆเลยเนาะครับคือแบบ แต่ก็มีคือตอนเป้าหมายตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ยผมว่ามันก็คล้ายๆเดิมนะคือทุกคนจะรู้ว่า มันอาจจะมี adapt จากประโยคนี้นิดหน่อยก็คือว่าเราอยากจะให้กาแฟพิเศษไทยเนี่ยเข้าถึงคนได้ง่ายที่สุด อันนี้คือเป้าหมายหลักของแบรนด์นะซึ่ง จะเข้าถึงได้ง่ายที่สุดมันก็แปลว่าเราก็ต้อง มีที่ที่เขามาหาเราได้ง่ายในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ทำแบรนด์เนี้ยเราอาจจะมองว่าโอเค อยากให้คนไทย appreciate เข้าใจแล้วก็ access กาแฟไทยดีๆได้มากขึ้นนะ อาจจะคิดว่าแบบโอเค location ยังไม่ต้องเยอะมากยังไม่เป็นไรแต่ว่าพอทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราเริ่มรู้ว่าแบบจริงๆคนกินกาแฟเนี่ยกระจัดกระจายอยู่ทั่วกรุงเทพเลยตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราอาจจะต้อง เน้นในการเปิดสาขาเยอะขึ้นตอนแรกๆอาจจะคิดว่าแบบ2ที่3ที่จริงๆก็อาจจะพอแล้วอะไรเงี้ยครับ แต่ทำมาสักพักหนึ่งก็เลยรู้สึกว่า ร้านกาแฟที่เป็นร้านโปรดของทุกคนน่ะถ้าเกิดเดินทางเกิน10หรือ15นาทีอ่ะ
อืม ยาก
คนไปไม่ได้บ่อยละ
อืม
นะครับเราก็เลยคิดว่าเราต้องไป แบบว่าหลายที่หน่อยแต่พอตอนต้องพูดจริงว่าตอนนี้พอกลับมาเริ่มดูภาพรวมของธุรกิจกาแฟเนี่ยผมรู้สึกว่าจริงๆอ่ะมีคนทำกาแฟดีๆแบบ แล้วก็กาแฟไทยด้วยนะครับเริ่มมีมากขึ้นละเริ่มเยอะละ เราเองจะต้องคือ เป้าหมายนั้นน่ะมันอาจจะไม่ได้ achieve ด้วยแบบความเป็น Roots อย่างเดียวแต่มีคนอื่นๆเนี่ยเข้ามาช่วยกันสร้างสิ่งนี้ step ต่อไปของ Roots มันคือยังไงอย่างเงี้ยตอนนี้เป็นเรื่องที่กำลังคุยกันอยู่ว่าเอ๊ะบางทีเราอาจจะไม่ต้องเปิดแบบ 40-50 สาขาให้แบบคนทั้งกรุงเทพเนี่ยแบบมาถึงเราได้ภายในแบบ3กิโล
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีแบบ จำนวนหนึ่งไหมแต่ที่เหลือเนี่ยเป็นการแบบสร้างประสบการณ์ใหม่ๆผ่านกาแฟให้กับกลุ่มลูกค้าที่บางทีเขาอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเราอะไรเงี้ยครับอันนี้อาจจะเป็นแบบ
อืมอืม
thinking ใหม่ของแบรนด์ในปีนี้ที่ตอนนี้กำลังถกเถียงกันอยู่ในทีม
น่าสนใจครับเคยมีสาขาต่างจังหวัดไหมครับ
ยังครับตอนนี้ครับก็เริ่มคิดกันว่าแบบเอ๊ะจริงๆหรือว่าเราต้องหา partner ในแบบต่างจังหวัดมากขึ้นเพื่อที่แบบเอาเรื่องนี้ไปเล่าในหัวเมืองใหม่ๆหัวเมืองที่เราอาจจะยังไปไม่ถึงบ้างอะไรเงี้ย
โอเคผมเชื่อว่าที่เชียงใหม่ก็ร้านกาแฟเยอะเนาะผมว่ามัน น่าแล้วอยู่ตรงเหนือด้วยอยู่เหนือด้วยก็เดินทางจากคาเฟ่บีน่าเดินทางมาสะดวกอืมก็ผมว่าต่างจังหวัดก็เป็นสิ่งที่
ใช่
น่าสนใจแล้วผมเชื่อว่า Roots ก็น่าจะไปถึงครับ
หวังว่าครับแต่ทั้งหมดเนี่ยมันผมว่ามันขึ้นอยู่กับ เรามี local partner หรือเปล่าที่ดีอะไรเงี้ยผมตลาดเชียงใหม่จริงไม่ง่ายนะร้านกาแฟเยอะมาก
Local partner หมายถึงอะไรครับหมายถึง
คนในจังหวัดนั้นๆจะเป็นบาริสต้าหรือจะเป็นคนที่แบบว่าอยาก
บาริสต้าเหรอครับหรือว่า บริหารร้าน